ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ กับสถานีประชาธิปไตยช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ ช่องข่าวเพื่อประชาธิปไตยและคนเท่าเทียมกันขอเสนอ คุยข่าวยามเย็นประจำวันที่ สิบห้า ธันวาคม ดอกเตอร์เอ้ สุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ เดินหมากผิดอาจแพ้ทั้งกระดาน กรณีทายาทสายตรง อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์หนึ่งเดียวในประเทศไทย จากเมื่อวานนี้ งานเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ในฐานะผู้สมัครผู้ว่ากทม ของดอกเตอร์เอ้ สุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ และในงานนี้ทำเอาต้องตกตะลึงกันทั้งสังคมไทย เมื่อมีคำกล่าวอ้างว่า ดอกเตอร์เอ้เป็นทายาทสายตรงของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์หนึ่งเดียวในประเทศไทยอีก แล้วกลับกลายกลายเป็นเรื่องกิ้งกือตกท่อเมื่อศาสตราจารย์ดอกเตอร์โฮเบิร์ต ไอน์สไตน์ผู้ที่ถูกกล่าวอ้างออกมาปฏิเสธว่าตนนั้นไม่ได้เป็นญาติทางสายเลือดใดๆกับอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ทุกอย่างก็สู่ขิต เอวังด้วยประการฉะนี้แหละ bye bye ดอกเตอร์เอ งานนี้ทำไมทำมาทำไมกิ้งกือถึงตกท่อได้ง่ายๆแบบนี้ ก่อนเข้าเรื่องราวขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อย ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ที่รัฐไทย ปิดหูปิดตาปิดปากประชาชนนั้น วันนี้มีทางเลือกไม่มากนัก และเนื่องจากช่องข่าวแห่งนี้ถูกปิดกั้นการเข้าถึงในประเทศไทย ดังนั้นพ่อแม่พี่น้อง ในสงครามข่าวสารที่สื่อในประเทศถูกปิดกั้น ทางออกของประชาชนคือต้องร่วมกันเป็นนักข่าวพลเมืองช่วยกันคนละไม้คนละมือ แชร์ข้อมูลข่าวสารของช่องข่าวแห่งนี้กว่า สองพันสี่ร้อย คลิป โปรดช่วยกัน เป็นนักข่าวพลเมือง เป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้เพื่อสถาปนาประชาธิปไตยของประชาชนที่คนเท่าเทียมกัน และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันนะครับ การแชร์ข้อมูลไปยังเพื่อนๆที่อยู่ในชนบทในหัวเมืองเพียงวันละหนึ่งครั้งครั้งละ ห้าถึงสิบ คน นี่คือการต่อสู้ในสงครามข้อมูลข่าวสารที่รัฐบาลพยายามปิดหูปิดตาประชาชน ขอให้ท่านร่วมกันต่อสู้ในสงครามข้อมูลข่าวสารครั้งนี้ เมื่อวานนี้ ดอกเตอร์เอ สุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ ออกมาแบบอกผายไหล่ผึ่งด้วยความมั่นอกมั่นใจ หลายคนถึงกับอึ้ง เมื่อเธอบอกว่าเป็นทายาทสายตรง ของไอน์สไตน์เพียงคนหนึ่งคนเดียวในแผ่นดินไทย ผมนี้ถือว่าเป็นทายาทสายตรงไอน์สไตน์คนเดียวในแผ่นดินไทยเลยครับ ภูมิใจมากครับ อาจารย์ท่านเป็นวิศวกร ด้านอุโมงค์มือหนึ่งของโลกจบที่เดียวกันกับ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์นี่แหละครับ นอกจากนั้น ดอกเตอร์เอ สุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ คนที่รั่นปากว่า พรรคประชาธิปัตย์อยู่คู่กรุงเทพมา เจ็ดสิบห้า ปี ผ่านประวัติศาสตร์นับครั้งไม่ถ้วน ครั้งนี้จะประกาศให้ทราบว่า เราคือพรรคที่คำนึงถึงพี่น้องประชาชน จะเป็นพรรคนำการเปลี่ยนแปลงสู่ประเทศไทยของเรา แต่ก็บอกว่า คนกรุงเทพถูกข่มขืนครั้งแล้วครั้งเล่า ซ้ำๆทุกวันจนคุ้นชินไปแล้วว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนกรุงเทพได้ แต่ผมเชื่อว่าเราสามารถเปลี่ยน อนาคตของลูกหลานเปลี่ยนกรุงเทพเราทำได้ครับ แต่แล้ว เรื่องราวของทายาทสายตรง หนึ่งเดียวของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์กลับกลายเป็น ลมที่พัดผ่านเพียงชั่ววูบแล้วก็กลับกลายว่ามันไม่มีอะไรหลงเหลือ เมื่อ โป๊ะแตก อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ตอบชัดว่าไม่ได้เป็นญาติกับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น อ้าว แบบนี้ แล้วยังไงกันต่อนะคราวนี้ ตาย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 ด็อกเตอร์เอ เรื่องราวนี้มติชนออนไลน์นำเสนอข่าว โดยมีรายละเอียดใจความว่า สู่ขิต เปิดอีเมลอาจารย์ฮอลเบิร์ตไอน์สไตน์อาจารย์พี่เอ ปัดไม่ได้เป็นญาติกับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกสี่ เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากกรณีนายสุชัชวีร์สุวรรณสวัสดิ์ ผู้สมัครผู้ว่ากทมในนามพรรคประชาธิปัตย์แถลงนโยบายในฐานะผู้สมัครอย่างยิ่งใหญ่เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมา โดยหนึ่งในเรื่องที่สุชัชวีร์อ้างถึงคือการจบปริญญาเอก จากสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์ เอ็ม ไอ ที สหรัฐอเมริกา และเป็นลูกศิษย์ของศาสตราจารย์เฮอร์เบิร์ตไอน์สไตน์หลานแท้ๆของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นักวิทยาศาสตร์ชื่อก้องโลกจนมาเป็นที่มาของประโยคเด็ดผมนี้ถือเป็นทายาทสายตรงไอน์สไตน์คนเดียวในแผ่นดินไทยเลยครับ ทั้งนี้ดร.สุชัชวีร์โพสต์ภาพอัลเบิร์ตไอน์สไตน์คู่กับภาพเฮอร์เบิร์ตไอน์สไตน์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวเอสุชัชวีร์ในวันครูเมื่อวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมา พร้อมโพสต์ภาพระบุว่าตนคิดถึงครูที่ เอ็ม ไอ ที และส่งกำลังใจความรักความกตัญญูถึงครูอัลเบิร์ตครูของตนที่เป็นหลานของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ที่สอนให้ตนเป็นคนมุ่งมั่นอดทนไม่ยอมแพ้ ทั้งนี้มติชนออนไลน์ได้ส่งอีเมล สอบถามข้อเท็จจริงกรณีดังกล่าวไปยังศาสตราจารย์เฮอร์เบิร์ตไอน์สไตน์ เพื่อเกี่ยวกับความคิดเห็น ที่ดร.สุชัชวีร์นำไปอ้างถึงในการหาเสียง ชิงตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ซึ่งศาสตราจารย์เฮอร์เบิร์ตไอน์สไตน์ได้ตอบอีเมลระบุว่าขอบคุณ สุชัชวีร์สุวรรณสวัสดิ์เป็นนักเรียนระดับปริญญาเอกของผมจริงๆและเป็นนักเรียนที่ดีมากคนหนึ่ง อย่างไรก็ตามผมไม่ใช่หลานของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ และไม่ได้มีความเกี่ยวข้องใดๆทางสายเลือด ผมหวังให้ สุชัชวีร์สุวรรณสวัสดิ์โชคดีในการลงชิงตำแหน่งผู้ว่าโป๊ะเตเอาละงานนี้ <laughs> แล้วจะตอบยังไงล่ะงานนี้ตาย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  โอ้ สรุปแล้ว Thank you สุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ was indeed my doctoral student and a very good one. However, I am not Albert Einstein's grandson, no relation. I did wish สุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ good luck in his run for governor. H. Einstein. งานนี้ตาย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  เรื่องนี้ชาวเน็ตมีความเห็นว่าอย่างไร ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงแล้วหนึ่ง สังกัดพรรคสายประดิษฐ์วาทกรรม สร้างภาพแต่ไร้ผลงานก็ประมาณนี้แหละครับ อะไรที่เคยอ้างลอยๆแล้วคนเชื่อ แต่ยุคนี้มันจะถูกสืบค้นได้ในเสี้ยววินาที ไม่มีที่ให้ยืน ให้ความจุดจุดจุดนานเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว ถ้าขาดคุณภาพดีแต่พูดก็จะจบไม่สวย อาจจะพูดกับนักศึกษาแบบนี้ที่มหาวิทยาลัยจนชิน แล้วติดปากมาพูดในเวทีใหญ่ขึ้น ต่อไประวังพลาดอะไรง่ายๆเหมือนคราวนี้อีกนะครับ ต้องปรับฐานความคิดใหม่เลย จากผู้บริหารมหาวิทยาลัยมาลงกทมมันไม่เหมือนกัน มันไม่ง่ายเลย คนต่างจังหวัดอาจจะคุ้นๆ อยู่หมู่บ้านเดียวกันนามสกุลเหมือนกัน แต่ไม่ได้เกี่ยวพันทางชาติตระกูลกันสักนิด มันก็เป็นเรื่องน่าขำอีกอย่าง ที่ต่างประเทศก็เป็นเหมือนกัน จะเลือกใครสักคนต้องดูที่คนอวยหรือครับ ไม่สนใจสังกัดว่ามาจากพรรคไหน ก็รู้ๆกันอยู่ว่าพรรคนี้ความเป็นมาเป็นอย่างไร คนฉลาดเขาจะไม่เลือก ความสำคัญของมนุษย์ วัดกันที่ความดีไม่ได้วัดกันที่เชื้อสายเผ่าพันธุ์ความรู้สูง สื่อพยายามเสนอข่าวพี่เอ้มากเกินไปนะ มันปลอม คนสมัยนี้เขาดูออก ถ้าดีและเก่งจริงต้องไม่อยู่พรรคประชาธิปัตย์ตั้งแต่แรกแล้วครับ แฮชแท็กพี่เอ้ขึ้นรถผิด ชีวิตเปลี่ยนครับพี่ และเรื่องราวนี้ เอ้สุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์มาบอกว่าอย่างไร กรณีบอกว่าเป็นทายาทสายตรง ผมเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจว่าเป็นทายาทสายตรงไอน์สไตน์จริงๆ เอ้สุชัชวีร์ แคนดิเดตผู้ว่าแจงปมพูดว่าเป็นทายาทสายตรงไอน์สไตน์เพราะเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจหลังอาจารย์ที่สอนเอออกมาชี้แจงว่าตนไม่ได้เป็นญาติกับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ แบบนี้ทำยังไงกันดีวะ งานนี้ยุ่งแล้ว อาจพูดได้ว่าเป็นบทเรียนสุดปวดเจ็บของดอกเตอร์เอ้ ผิดตาเดียวแพ้ทั้งกระดาน เรื่องราวนี้ มติชนได้ลงข่าว ในรายการ ศูนย์เก้า Index ว่า บทเรียนสุดปวดเจ็บดอกเตอร์เอ้ผิดตาเดียวแพ้ทั้งกระดาน สิบห้าธันวาคม แปดนาฬิกาสิบเก้านาทีต้องยอมรับว่าการร้อน เปิดตัวดอกเตอร์เอ้สุชัชวีร์สุวรรณสวัสดิ์ลงสมัครผู้ว่าในนามพรรคประชาธิปัตย์ ดำเนินไปตามสูตรการตลาดอย่างครบครันสะท้อนการตระเตรียมด้วยความมั่นใจเป็นอย่างสูงไม่ว่ามองจากด้านของดอกเตอร์เอ้ไม่ว่ามองจากด้านของประชาธิปัตย์ แต่พอเห็นได้จากพันที่คณะกรรมการบริหารพรรคผ่านมติเห็นชอบทั้งนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคนายเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพรรคก็ปรากฏตัวที่สามย่านมิตรทาวน์ขณะที่ดอกเตอร์เอ้ สุชัชวีร์สุวรรณสวัสดิ์ถอดพิมพ์เขียวจากโครงสร้างการเปิดตัวของสตีฟ จ็อบส์ที่นำเสนอสมาร์ทโฟนด้วยท่วงทำนองแห่งความเป็นอัจฉริยะพร้อมมูล ไม่ว่ามูลภาพมองกรุงเทพมหานครในอนาคตไม่ว่าเป็นวิสัยทัศน์อันเลิศหรูอลังการเมืองใหม่เมืองก้าวหน้า แต่พันที่ประกาศความเป็นทายาทสายตรงของไอน์สไตน์ในเบื้องต้นก่อให้เกิดอาการตกตะลึงตึงๆและกลายเป็นสภาวะที่งุนงง กระทั่งเป็นคำถามสุดฮิตติดเทรนด์ตามมา ความโออาอลังการในปฏิบัติการล้อนการทางการเมืองลำพังเปลี่ยนเครื่องหมายผ่านเครื่องหมายทางการค้ายี่ห้อประชาธิปัตย์ก็เกิดคำถามเป็นอย่างสูงอยู่แล้ว แต่ทั้งหมดอะไรไม่สามารถจุดประเด็นความสนใจกลับกลายเป็นเรื่องตาลปัตรได้เท่าเทียมกับสถานะแห่งทายาทสายตรงอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ไปได้ลำพังชื่อเสียงของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ก็ล้ำเลิศอย่างยิ่งเมื่อประสานกับวิสัยทัศน์สุดฤทธิ์สุดเดชระดับดอกเตอร์เอเข้าไปอีกจึงเกิดคำถามสายตรงไปยัง เอ็ม ไอ ที เมื่อศาสตราจารย์เฮอร์เบิร์ตไอน์สไตน์ออกมาปฏิเสธความเป็นทายาทโดยตรงของท่านอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ดอกเตอร์เอก็แทบไปไม่เป็น และการหวังที่จะให้เกิดการระเบิดมีอันต้องระเบิดจนแตกกระจายจึงไม่เพียงแต่ ลบบางถ้อยคำอันเป็นปัญหาต่อจังหวะก้าวต่อไปของดอกเตอร์เอ หากจำเป็นต้องแก้เกมทางการเมืองอย่างรีบด่วน ที่เคยประเมินว่าสดสวยกลับกลายเป็นขรุขระระหว่างทาง ทุกอย่างเข้าลักษณะเดินผิดเพียงหนึ่งตาอาจนำไปสู่ความพ่ายแพ้ทั้งกระดาน เกิดขึ้นได้หากบริหารจัดการไม่สำเร็จนี่คือสภาพแบบกิ้งกือตกท่อโดยแท้สำหรับดอกเตอร์เอ เรื่องราวนี้ มีคำพูดที่ชัดเจนที่บ่งบอกว่า เอ้สุชัชวีอวดตัวเองว่าเก่ง มีจิตคิดวิเคราะห์สร้างผลงานมากมาย แต่ถามจริงๆไม่เคยคิดตรวจสอบเลยหรือว่าอาจารย์ตัวเอง ที่ตัวเองเอามากล่าวอ้างสร้างเครดิตหนักหนาไม่ได้เป็นหลานของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์จริงแค่นามสกุลเหมือนกันเฉยๆถ้าเรื่องแค่นี้ไม่ตรวจสอบความฉลาดที่เคลมมาก็คงจุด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  เมื่อไปเรียนที่ เอ็ม ไอ ที เคยได้รับการบอกเล่าจากรุ่นพี่ที่เรียนอยู่ก่อนว่าตนเองโชคดีมากที่เรียนกับอาจารย์ท่านนี้ เพราะเป็นหลานของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ซึ่งตนก็เชื่อโดยบริสุทธิ์ใจมาตลอด ไม่ได้มีเจตนายกเรื่องนี้ขึ้นเพื่อใช้ในการหาเสียง ถ้าใครติดตามจะทราบว่าตนพูดเรื่องนี้ในการบรรยายมาตลอด สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเพราะเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจ อย่างนั้นจริงๆ เอวังด้วยประการฉะนี้แล ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทั้งหลายสามารถคิดวิเคราะห์ได้เองว่า งานนี้ไม่ว่าจะคิดอย่างไรไม่ว่าจะแยกแยะอย่างไร ไม่ว่าจะวิเคราะห์อย่างไร ก็เห็นได้ชัดเจนว่าการพูดในเวทีการเปิดตัวก็คือการหาเสียง ดังนั้นจะเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจไม่สามารถใช้กล่าวอ้างได้ เพราะในเมื่อเราพูดแต่ละเรื่องแต่ละสิ่ง ต้องพิสูจน์ความจริงยืนยันแล้วว่ามันคือสัจธรรมมันคือความจริงถึงสามารถนำมากล่าวอ้าง และเมื่อไม่เป็นเช่นนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ทำให้ เป็นเสมือนปราสาททรายเมื่อสร้างขึ้นไปใหญ่โตเพียงไร น้ำซัดมาครั้งเดียวทุกอย่างก็ล่มสลายไปกับตา และคลิปนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งหลาย สิ่งที่เห็นและได้รับบทเรียน ในเรื่องราวนี้คืออะไร นั่นคือเรื่องของ ข้อมูลข่าวสารในยุคดิจิตอล หากไม่มีกำแพง หรือกฎหมายมาปิดกั้น กระบวนการตรวจสอบในยุคดิจิตอลทุกสิ่งทุกอย่างสามารถตรวจสอบได้สามารถแยกแยะได้ว่าอะไรคือความจริงอะไรคือความเท็จ นี่คือพลานุภาพของ ข้อมูลข่าวสารในยุคดิจิทัล ดังนั้นสิ่งที่พวกเราพยายามทำ คือการนำเสนอข้อมูลข้อเท็จจริงให้ประชาชนได้รับรู้รับทราบ และเมื่อเรานำเสนอประชาชนจะสามารถตื่นรู้ด้วยตัวเองว่าอะไรคือความจริงอะไรคือความเท็จ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างไม่สามารถปิดกั้นได้ด้วยฝ่ามืออีกต่อไป ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมของมนุษย์ ซึ่งเป็นมนุษย์ เพราะโลกนี้โลกวันนี้ไม่มีแล้วเทวดาที่เหาะเหินเดินอากาศเดินฟ้าเดินดินได้มีแต่มนุษย์กินขี้ปี้นอนเหมือนกันเพราะฉะนั้นข้อมูลข้อเท็จจริงต่างๆในยุคข่าวสารยุคดิจิตอลนั้น จะสามารถถูกตีแผ่สามารถพิสูจน์ความจริงความเท็จได้ นี่เป็นทำให้เห็นว่าในโลกวันนี้ สิ่งที่เราเห็นเมื่อวานว่าใช่วันนี้ข้อเท็จจริงอาจจะถูกแปรเปลี่ยน เพราะฉะนั้น การนำเสนอข้อมูลข้อเท็จจริงไปสู่ประชาชนแนะนำวิธีการการเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร นี่คือคำตอบสุดท้ายที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้ และขอแสดงความเสียใจกับดร.เอ สุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ วันนี้ปราสาททรายต้องล่มสลายเดินหมากผิดตาเดียวแพ้ทั้งกระดาน คลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง รวมถึงการกระจายข้อมูลข่าวสารฝ่ายประชาธิปไตยไปยังรากหญ้าชุมชนตามต่างจังหวัด เพราะนี่คือทางต่อสู้ด้านข้อมูลข่าวสารของประชาชนชาวไทย และเนื่องจากคลิปนี้ของช่องข่าวแห่งนี้ช่องข่าวนี้ได้ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทย เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามไม่ได้กดกระดิ่งกรุณากดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ และกรุณาเปลี่ยน location ในช่อง YouTube ให้เป็นประเทศอื่นๆทำได้โดยกดปุ่มสีส้มเปิดหน้า YouTube กดที่วงกลมสีส้ม เลื่อนค่าไปที่ตั้งค่าตามลูกศรกดคำว่า General หลังจากนั้นเข้าไปหาคำว่าที่ตั้งประเทศแล้วกดตามลูกศรเลือกประเทศที่ท่านพอใจออสเตรเลียนิวซีแลนด์สหรัฐอเมริกาอังกฤษหรือฝรั่งเศส ถ้าท่านชอบเล่นกิโยตินตัดคอใครทิ้งก็เลือกฝรั่งเศสนะครับ และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนที่ยังไม่ได้เปลี่ยน location ประเทศหากพบว่าช่องข่าวนี้เข้าไปแล้วเป็นหน้าว่างเปล่า ไม่พบมากกว่า สองพันสี่ร้อย คลิปของช่องข่าวแห่งนี้ วิธีการง่ายที่สุดคือ แฮชแท็กเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ล่าสุด หรือ แฮชแท็กเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์เพียงเท่านี้ คลิปล่าสุดมากกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ คลิปจะขึ้นมาให้ท่านเลือกรับชมรับฟังกัน และท่านที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการ หนึ่ง กดสติ๊กเกอร์ที่มุมด้านล่างขวา เวลามี ไลฟ์พรีเมียร์ทุกๆค่ำคืนนะครับ วิธีการที่สอง สมัครเป็นสมาชิกรายเดือนด้วยการกดปุ่มสมัครหรือปุ่มจอย เริ่มต้นที่เดือนละ สามสิบห้า บาท ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ความหวังดีที่เธอให้สังคม ฉันชื่นชมเธอเสมอ เพื่อพี่น้องผู้ที่ยากไร้ รวมดวงใจของเราฝัน
ประชาธิปไตยในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนได้มาด้วยการร้องขอ ทุกประเทศล้วนต้องลงทุนลงแรงของเราวีรชน ด้วยเลือดด้วยเนื้อ
ฝันฝ่า
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลง เธอจงกลับไปเรียกไพรพล มันคือทวงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
ไม่มีใครสูงส่งกว่าใครไม่มีค่ะ
เราจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันจนถึงเส้นชัย
พวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหา ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
เราเลือกไม่ได้นะครับว่าเราจะได้อยู่ในคุกหรืออยู่นอกคุก เราเลือกไม่ได้ว่ากระบวนการยุติธรรมนี้มันจะมันจะเป็นยังไงเราเลือกไม่ได้
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
แต่ว่าสิ่งเดียวที่เราเลือกได้คือ เราเลือกที่จะสู้หรือจะยอม
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยณวันนี้มันมีแค่สองทางเท่านั้น ในเมื่อสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้เราจะยอมแพ้หรือเราจะสู้ต่อนะครับถ้าสำหรับท่านใดที่สู้ต่อนะผมก็
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยากจะบอกว่า คือทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่าจะโดนจับทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่า
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
จะต้องเข้าคุกนะครับแต่ทุกการต่อสู้ผมคิดว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ แล้วการที่จะมีชีวิตที่ดีกว่านี้มันต้องแลกด้วยชีวิตมันต้องแลกด้วยอิสรภาพมันต้องแลกด้วยอะไรก็ได้มันก็ต้องแลกนะครับเพราะว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ไม่งั้นเราจะไม่มีพื้นที่ไม่มีการที่จะยืนยันความคิดแบบนี้ได้เลยถ้าการยืนยันความคิดแบบนี้การยืนยันความคิดความเชื่อว่าคนเท่ากันยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องความถูกต้องเป็นธรรม
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากจะมีเวลา
ยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องประชาธิปไตยและจะโดนแบบนี้นะครับผมคิดว่า
ให้ได้ค้นหา ตัวตน
ไม่งั้นเราจะไม่มีที่ยืนในสังคมนี้เลยเราจะไม่มีตัวตน
ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
ถ้าเราคิดเราพูดไม่ได้เราคิดเราพูดเราแสดงออกในสิ่งที่เราคิดไม่ได้
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
เราก็ไม่มีศักดิ์ศรีที่จะเป็นมนุษย์ในประเทศนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เราต้อง ยืนอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีนะครับความเป็นคนของเรามันมีศักดิ์ศรีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
ชีวิตที่ดีมันก็เป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับสิทธิเสรีภาพต่างๆมันเป็นศักดิ์ศรีของเรา
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
สิทธิทางการเมืองสิทธิพลเมืองเป็นศักดิ์ศรีของเรา เรื่องที่ดินทำกินเรื่องปากท้องมันเป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราถูกย่ำยีศักดิ์ศรีมานานแล้ว
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
นะครับ ตอนนี้ทุกคนออกมาสู้แล้วทุกคนออกมาเรียกร้องแล้วมันยังไม่พอครับทุกคนต้องออกมาอีกนะครับไม่ว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ผมจะติดคุกหรือจะโดนอะไรก็แล้วแต่การต่อสู้นี้มันเริ่มต้นแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคน ที่มีหัวใจรักความเป็นธรรมถูกต้องมี
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์นะครับก็ออกมาแค่เอาตัวเองออกมาร่วมกับเราออกมาเดิน
อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหา
ออกมาเดินเพื่อยืนยันเจตจำนงบางอย่างออกมาแสดงออกออกมารวมตัวกันนะครับต่อต้านเพื่อบอกว่า
ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนดเอง
ประเทศนี้สังคมนี้นะครับ มันยังมีผู้คนอีกเยอะมากที่ไม่ได้เห็นด้วยกับการใช้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองเป็นเครื่องมือนะครับ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
อยากจะ
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยาก คน
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิการ